สวัสดี เราชื่อตังตัง เราเป็นแมวที่หล่อที่สุดในสามโลก เรามีมะลิสาวสวยมาคอยดูแล เราชอบวิ่งเล่น มันสนุกมาก ถึงตัวจะมอมแมม แต่ก็สนุกดี แต่เราไม่ชอบน้ำ เราไม่อยากอาบน้ำเลยเพราะมันหนาว แต่คันจังเลย เกาแล้วดีขึ้นหน่อย เฮ้ยนั่นมะลิมาแล้ว หลบใต้เตียงละกัน หรือจะหลบในตู้เสื้อผ้าดีนะ ไม่ได้การแล้ว
เจ้าตังตัง มาอยู่ตรงนี้นี่เอง หือ ตัวเหม็นจัง มาอาบน้ำซะดี ๆ
อย่านะ มะลิ เรากลัว แต่เอ๊ะ อาบน้ำแล้วสบายตัวดีจัง ไม่คันแล้วด้วย สบายขึ้นจริงๆ
ตัวหอมแล้วนะเจ้าตังตัง มามาขอกอดหน่อย เจ้าแมวอ้วน
อาบน้ำแล้วสะอาดสดชื่นจริงๆ ต่อไปนี้เราจะอาบน้ำทุกวัน มาอาบน้ำ